สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆจ้า Bonjour mes amis français ça va <laughs> Moi ça va <laughs> Pas trop <laughs> มาเอปน <laughs> มาพี่น้องมาโอ้ไรใหญ่ห้างกินข้าวเมื่อนี้กินข้าวตะเวนเนี่ย <laughs> ล่ะแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องฮ้อนๆเลยจ้า มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากก็มาแซ่บนำกันเมื่อนี้กินข้าวสวยนะคะ เมื่อนี้กินข้าวเจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ กินข้าวกันสิฟ้าวกินฟ้าวไปอัน นัดหมอหมอนัด สิไปหา สิไปหาหมอ ช่วงนี้ไปหาหมอพี่น้องอันนั้นนี่ว่าปวดแขนที่ไปให้เพื่อนนั่นเขียนใบอัน ใบสั่งนวดให้เราที่ได้โทรไปหาหมอนวดอีกพี่น้องจ้าว่าบ่เซา พักมับเดือนกว่ายังบ่เซาอยู่ปวดมูบมูบนอน นอนทับข้างขวากับบ่ได้พี่น้อง อืม งามสะสมหลายปีหลายปวด กินไปว่าไปคือเก่า ก่อนอื่นเราขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ ฝากกดไลค์กดเลิฟกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะพี่น้อง อืม แล้วก็ เอาปูทำไปละ สดน้ำร้อนๆแก้หนาวพี่น้อง อืม อาหารบ้านเขากินยังก็แซ่บ ไก่ ไก่บ้านเด้อจ้ะเด้อ แล้วสิพรซื้อไก่บ้านมาสับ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 เราก็ใส่ช่องแข็งไว้อยากออกมาให้กินพี่น้อง ชีวิตเมืองนอกต้องแบบนี้เด้อค่ะเด้อไม่ต้องไปเสียเวลาเฮ็ดดุ อืม ไก่ ตอนใหญ่ๆเลยจ้ะ อาหารอีสานบ้านเขากินบ่เบื่อพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็ใส่ชีวิตคือบ้านเขาล่ะ ตอนบ่าย จะไป กินขนมที่โรงแรมพี่น้อง ทางอันผู้จัดการเพิ่นส่งอีเมลมาบอกให้เซิร์น เซิร์นไปกินขนม galette des rois ว่าซั่นภาษาฝรั่งเศสนะที่กินแล้วผู้ใดได้อันโตการ์ตูนแล้วได้ใส่อันมงกุฎนะพี่น้องนะเพิ่นเพิ่นเซิร์นไปกินตอนบ่าย เลยโทรหาหมู่ โทรหาหมู่ไปซั่นว่าเออชวนหาหมู่เออไปไปเฮาซั่นว่าดีก็อยู่ซื่อซั่นก็เลยสิไปพี่น้อง <laughs> ไปหากินของฟรี <laughs> ของฟรีเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นว่า เริ่มต้นปีใหม่ มาดื่มกินขนมสังสรรค์กันเพิ่นว่า ก็เลยสิไป ไปหากินของฟรีพี่น้อง กระดูกไก่อ่อน อืม ของฟรีบอกแต่เข็มฉีดยาพี่น้อง <laughs> แม่นบ่ นอนเอาเบิด กินฟรีก็เอาจ้ะ ออกไปเปิดหูเปิดตาจังหน่อยพี่น้อง คุณสบายไหน อืม อืม จับผัวผัว ทำไมสมบ่สมไปเลยเพราะว่า ยายศิริพรต้มน้ำสมมันออกก่อนพี่น้องค่อยมาแกง ค่อยมาแกงค่อยแซ่บมันก็บ่ขมก็บ่สมหลาย อืม อืม กินอาหารถ้วยเดียวง่ายๆ กินทำนี่ก็พอพี่น้องขี้ข้านให้หลายอย่าง อืม อืม อุ่นท้องดีขนาด น้ำหมัก อืม ยังมัน พอเพียง แซ่บเบอร์ ไก่เพิ่ม น้ำปุดปุด ลูกไก่อ่อน อืม แซ่บ อืม อืม น้ำทุกอัน อืม อืม ชอบ ไก่ ไก่บ้าน ชอบเบอร์ ไม่สม อืม อืม เอาละพี่น้องจ้า ทำเนี่ยเลยค่ะเด้อ เอาละกินเฝ้ากินเฝ้าแล้วจะไปหาหมอโอเค ขอบคุณทุกการติดตามรับชมจากพี่น้องจ้าไปอยู่ดีมีแฮงโชคดีมันๆกันทุกคน เจอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้าบ๊ายบาย